สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาจับเทพกันสุดท้ายแล้วกันของเซิร์ฟ12 นะครับก็เดี๋ยวไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมที่ผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้หน้าช่องครับผมอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ12 นะก็เหลือ 25 ใบสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ก็คาดหวังอยู่เหมือนกันนะครับ เซิร์ฟนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้แค่ลิงไฟมานะครับ ก็อินฟราเนฟนะครับ หรือโอคาซารุนะครับ เป็นร่างแรกเศษนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ได้รีวิวให้ดูกันไปแล้วด้วยนะฮะ โอเค กดไปเรื่อยๆนะครับ 25 ใบนะครับผม ถ้าจะฮามากเลยนะครับ ว่าจะออกเลจิล็อกอะไรเงี้ยหลายๆรอบ <laughs> เหมือนที่มันผ่านมานะครับ ต่อเลยแล้วกันนะครับ วันสุดท้ายมาลุ้นกันหน่อยนึง แต่ผมสังเกตนะครับ กดน้อยใบเนี่ยออกนะ แต่กดทีละเยอะเนี่ยไม่ออกนะฮะ ออกน้อยมากนะครับ อย่างเซิร์ฟ700นี่คืออย่างเกลือเลยนะครับผม กดไปเนี่ย 3-4 วันนี่ได้อะไรก็ไม่รู้แชร์มงแชร์มินคาตาน่าอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรเซ็งนะครับ กดต่อไปนะครับ โอเค 6 ใบแล้วนะ ก็ยังเกลืออยู่นะครับ ลองดู เอ้าได้เลจีล็อกนะครับผมโอเค เดี๋ยวจับเลจีล็อกหน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วก็มีแล้วนะเลจีล็อกอาจจะแล้ว เดี๋ยวเอาไปวิจัยแทนแล้วกันนะครับ ก็ โปเกมอนที่ซ้ำๆนะฮะ ก็แนะนำให้ไปวิจัยนะ มันจะได้ stat นะครับผมได้พลังนะ น้องๆหลายคนก็ไม่ทราบนะครับ เอาไปตีบวกทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เอาไปวิจัยด้วยนะ ได้ stat วิจัยนะครับผม วิจัยเยอะเลเวลเยอะนะครับ ตัวซ้ำๆเนี่ย วิจัยได้เลยนะครับผม ได้พลังเยอะด้วย กดไปเลย ปึ้ง ทีนึง เรียบร้อยนะครับผม ก็ได้เลจีล็อกมา ผมก็ไปวิจัยแหละนะครับผมตรงนี้ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย นะครับผม โอเค เกลือก็เกลือให้แม่งที่สุดเลยจัดไป เอาเลจีล็อกอีกแล้วนะครับ โอ้โห ออกรัวๆเลย ขยันออกนะ วันนี้คงไม่จับอะครับ อาจจะกดไปเลย โอเค อะไรเนี่ย โอ้โห ต่อนะครับ ต่อเนื่องครับ กดได้เลยนะครับ14 ใบสุดท้ายแล้วนะ เอาได้เอนเต้เหรอเนี่ยอ่ะโอเค เอาเอนเต้ไปเขาเรียกว่านะ เอาเอนเต้ไปวิจัยนะครับผมเอนเต้ผมมีแล้วนะฮะ เอนเต้ไม่เก่งนะตัวนี้เป็นเอนเต้ร่างธรรมดานะครับ ก็เอาไปวิจัยแล้วกัน รู้สึกผมก็เอาไปวิจัยมาหลายตัวนะไอ้พวกโปเกมอนเทพที่มันซ้ำๆเนี่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ เท่าไหนก็เท่านั้นนะทำอะไรไม่ได้ละ รู้สึกว่ารอบนี้จะเกลือสุดๆเลยฮะ ยังไม่ได้พิกาจูใส่ไอ้นั่นเลยอะพิกาจูนักสืบเลยนะฮะ เหลือพิกาจูนักสืบนะครับผมกับ พูเทล่าโครงกระดูกมันที่ผมยังไม่เคยได้นะ อ่ะเรียบร้อยนะครับผม เซิร์ฟนี้น่ะก็มีแค่นี้แหละ อ่ะโอเคได้เอนเต้มานะครับเอาไปวิจัยนะฮะ อ่ะ13 ใบนะครับเรามาลุ้นกันโค้งสุดท้ายนะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ ก็ต้องยอมรับนะครับผมตรงนี้ ไปเลย เซิร์ฟนี้เนี่ยกดมา100 ใบนะฮะแบ่งเป็น25 ใบ4 วันนะฮะไม่กล้ากดทีเดียวไง กลัวไม่ได้ครับ กดเยอะแล้วมันไม่ค่อยได้จริงๆนะผมก็งงเหมือนกัน เรจีล็อกอีกแล้วนะฮะ3 ตัวแล้วนะ <laughs> ขยันออกจริงๆเลยนะครับผม อ่ะ9 ใบ สักหน่อยมา โอเค เรจิร็อก อ่ะ7 ใบครับผม ผีนี่ออกทุกรอบนะครับขาประจำอยู่แล้ว โอเค ยังไงต่อ ปัง อ่ะ4 ใบนะครับผม โอเคดันบาวออกตัวหนึ่งนะฮะไม่เป็นไร ได้ไม่รู้กี่ตัวแล้วตัวนี้ เยอะสุดๆละ อ่ะ3 ใบครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมสุดท้ายละ โค้งสุดท้ายจริงๆนะครับเจอกัน กิจกรรมหน้าเลยนะครับเพราะบัตรกาชาหมด ไอ้บัตรจับหมดนะฮะ โอเคใบสุดท้ายนะครับผม โอ้โหมีดันบาวด้วยนะอ่ะมา ลุ้นกันเลยนะครับผมกดรีทีนึง อ่ะจบแล้วครับโอเคประมาณนี้นะครับก็สรุปเลยแล้วกันสำหรับ ID นี้ครับโอ้โหได้มาแค่ อยากจะลองเลยนะลิงไฟมานะรู้สึกว่าจะได้ลิงไฟมาแค่ตัวเดียวด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เนาะเหมือนจะได้แค่ลิงไฟตัวเดียวนะครับ เลจีล็อก ไม่ต้องนับเนาะเลจีล็อกไม่ต้องนับหรอก ถ้าจำไม่ผิดผมได้แค่โอคาสรุตัวเดียวนะครับผมลิงไฟแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ กับคาตาน่าได้2ตัวนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ